ถัดมานะครับ นกสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 45 คะแนนจากคะแนนเต็ม 80 คะแนน นกสอบได้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับเขาถามว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์กับร้อยละนี่ความหมายเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราต้องการถามหาครูกำหนดให้เป็น A เปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่นกสอบได้นะครับ ตรงนี้นะครับ A เปอร์เซ็นต์ นะครับ สอบได้นะ หมายความว่ายังไงนะครับ นักเรียน หมายความว่า นะครับ ถ้าคะแนนเต็ม 100 นะครับ นกสอบได้ A โอเค หรือว่าเราเปลี่ยนจากอะไร เปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นเศษส่วนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ ข้างล่างคืออะไร ข้างล่างคือคะแนนเต็มนะครับ ข้างบนคือเปอร์เซ็นต์ที่นกสอบได้ เราก็จับไปเทียบเท่านะครับ กับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรา คะแนนเต็มโจทย์กำหนดมาบอกว่าเป็น 80 นะครับ คะแนนที่สอบได้ก็คือ 45 ตรงนี้ง่ายเลยนะครับ เราโยน 100 ขึ้นไปคูณจะได้เป็น 45 คูณกับ 100 แล้วก็หารด้วย 80 ตรงนี้นะครับคิดเลขออกมาแล้วนะครับ ได้เป็น 56.25 ใส่เปอร์เซ็นต์นิดนึงนะครับ เขาถามหาว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือตอบว่าเป็นร้อยละก็ได้นะครับ แต่ตัวเลขก็คือตรงนี้ 56.25 ตอบข้อที่ 1